สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่1นะครับเดือน5 2566นะครับผม ก็ของเราเมื่อวานนี้มาดูว่ามีคู่ไหนเข้าบ้างนะครับพี่ มา1คู่นะครับเมื่อวานนี้ถ้าสายรูดก็มา2รอบเนาะแต่ว่าตัวเจาะมา1คู่นะครับ แล้วก็แตก3ตัวด้วยนะครับเลขตารางเมื่อวานนี้นะครับ ก็ผมให้วิ่ง5นะครับเนาะกับ4 5นี้ไม่มานะครับตัดออกเลยนะครับ4นะครับเรามาเข้ารอบไหนนะครับก็เฉพาะกิจนะครับ6 2 7กับ2 3นะครับ ของเราไม่มีนะครับ ส่วนพิเศษ08499นะครับของเรามาแล้ว พระเอกนะครับใครวิ่งรุ่นที่4นะครับเข้าไปที่4884เน้นๆนะครับ แล้วก็เลขตารางนะครับแตก3ตัวนะครับ นี่เลย นะครับ เนาะ ส่วนรอบปกตินะครับ819กับ62นะครับของเราไม่มีนะครับผม ส่วนในรอบ VIP 474กับ33นะครับ ก็ใครวิ่งรูดที่4นะครับเข้าไปที่74นะครับ ก็สรุปแล้วสายรูดมา2รอบสายเจาะมา1รอบนะครับสลับโค้งสุดท้าย ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับกันเลยนะครับผม วันนี้เลขตารางนะครับ เลขตารางผมได้9ได้2ได้1ได้8ได้0นะครับผม แล้วก็6นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัววิ่งนะครับใน โค้งสุดท้ายผมให้วิ่งไปที่6สายรูดให้ไปที่เลข9นะครับ60 61 62 68 90 91 92 98นะครับผม นี่เลยนะครับ ตัวเน้นนะครับผม ตัวเน้นให้ไปที่61 68 90 91นะครับ9กับ6เนาะ นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ 3 ตัวนะครับผม ให้ไปที่เลข1นะครับ 168 190 นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับท่านไหนชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะวันนี้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับก็คือหยุดเนาะพี่ๆหลายท่านก็น่าจะทราบกันนะครับผม วันนี้ท่านใดนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่เข้ากลุ่มเนาะใครสนใจเข้ากลุ่มนะครับแนวทางฟรีก็ 0822091054 นะครับผมวันนี้ก็มีเกมสนุกๆให้เล่นนะครับเนาะทายผลรางวัลนะครับก็ท่านใครสนใจเนาะก็เข้ามา ทักทายนะครับเข้ามาทักทายหรือว่าเป็นพี่น้องบ้านเดียวกันได้นะครับเป็นบ้านของน้องแอดเองนะครับผม ก็อย่างที่บอก 0822091054 นะครับ ID Line นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ